2.67 นะครับ ดารินรุตนะครับ บวกกับ 2.67 นะครับ อันนี้แหละครับที่ เวลาหา ที่พวกเราข้อควรระวังมากที่สุดก็คือการตั้งจุดทศนิยมให้มันตรงกัน นะครับ ถ้าเราตั้งจุดทศนิยมตรงกันเวลาเราหาคำตอบนะครับมันจะง่าย แล้วก็ จะเกิดข้อผิดพลาดได้ยากนะครับดูนะ 0.95 บวกด้วย 2.67 เรากลัวไม่ตรงกันใส่จุดทศนิยมก่อนเลยก็ได้นะครับเนี่ย 2.67 ขอแค่จุดทศนิยมตรงนี้นะครับเนี่ย มันตรงกันเราก็บวกปกติเลยนะครับเนี่ยขอแค่จุดทศนิยมตรงนี้ให้ตรงกันถ้าไม่ตรงเช่น เอาไป0เอาจุดทศนิยมมาไว้ตรงนี้ เปลี่ยนสีถ้าสมมติว่า 2.67 บวก 0.95 บางคนเอาจุดไว้ตรงนี้ 0 จุด แบบนี้นะครับ 95 ถ้าไม่ตรงกันนะครับ เวลาเราบวก เราก็จะ บวกผิดนะครับเช่น095 แบบนี้ จุดตรงนี้ก็ได้ เนี่ยครับเวลาคำตอบออกมา ก็จะผิดนะครับ ต่อมาอีกข้อควรระวังอีกตัวหนึ่งนะครับถ้า ทศนิยมมันไม่เท่ากัน ถ้ากรณีที่ทศนิยมมันไม่เท่ากันเช่น 0.123 บวกกับ 0.5 บางคนบอกว่าเอ้าครู เบื้องต้นอันดับหนึ่งครูเดกำชับว่าเรื่องจุดทศนิยมให้ตรงกันแล้วถ้า ทศนิยมตำแหน่งคนละตำแหน่งล่ะอันนี้ นะครับอันนี้3ตำแหน่งส่วนอันนี้1ตำแหน่งนะครับแล้วจะทำยังไงเราสามารถ วิธีหานะครับเราสามารถใส่ศูนย์เพิ่มหลังจุดทศนิยม กี่ตัวก็ได้ งงไหมเนี่ยเราสามารถใส่ศูนย์เพิ่มหลังจุดทศนิยมกี่ตัวก็ได้นะครับให้ตำแหน่งมันเท่ากัน เช่น 0.5 ตรงนี้ มัน มี1ตำแหน่งใช่ไหม เวลาเราเอาไปเขียนนะครับเวลาเราเอาไปเขียนบางคนอาจจะเขียนผิดนะครับ 0.123 นะครับ บางคนมาเขียน 05 แบบนี้ นะครับบางคนมาเขียน 05 แบบนี้มันก็ อาจจะทำให้หาคำตอบนะครับหาคำตอบผิด อันนี้พวกเรา ต้องระวังนะครับเพราะว่า เบื้องต้นครูบอกว่าให้ จุดทศนิยมมันตรงกันใช่ไหมเรามาใส่จุดทศนิยมให้มันตรงกันก่อนแล้วเราก็ใส่0แล้วเราก็ใส่5ฝั่งนี้แล้ว เราก็สามารถเพิ่ม นะครับเพิ่ม0ตรงนี้ ในหลังจุดทศนิยม นะครับ5ได้เราเพิ่มอีกก็ได้นะครับเพิ่มกี่ตัวก็ได้นะครับบางคนไปเขียน 0.5 ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ เวลาหาคำตอบ ก็ ทำให้หาผิดได้เหมือนกันนะครับอันนี้ สิ่งที่พวกเราต้อง ระวังในการ หาคำตอบในการบวกหรือการลบทศนิยมนะครับเบื้องต้นก็คือ สำคัญที่สุดก็คือตั้งจุดทศนิยมให้มันตรงกันนะครับอันดับที่2กรณีที่ ทศนิยมตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับก็คือตำแหน่งน้อยกว่าบวกกับตำแหน่งมากกว่าเราก็สามารถเพิ่มเลข0หลังจุดทศนิยมในตำแหน่งที่น้อย เพิ่มกี่ตัวก็ได้นะครับค่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเราสามารถเพิ่มกี่ตัวก็ได้ค่าจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่ถ้าจำนวนเต็มปกติเราไม่สามารถที่จะไปเพิ่มได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าจำนวนเต็มปกติ เพิ่มเลข0ไปค่ามันจะเปลี่ยนแปลงเช่น2นะครับถ้าเราเพิ่ม0ตัวหนึ่งก็เป็น20เพิ่มอีกก็เป็น200เพิ่มอีกก็เป็น 2,000 แต่ถ้าจุดหลังจุดทศนิยมนะครับถ้าหลังจุดทศนิยม เช่น 3.5 นะครับเราเพิ่ม0หลังจุดทศนิยม ก็เป็น3เราอ่าน 3.5 เฉยๆก็ได้หรือ 3.50 ก็ได้ เราเพิ่มอีกนะครับก็ค่าก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้น กรณีที่หลังจุดทศนิยมเราสามารถเพิ่ม0กี่ตัวก็ได้นะครับจำไว้นะ เรามาดูครับ ข้อควรระวัง2อย่าง ครูบอกแล้วนะครับ ต่อมาจุดประสงค์ ของการเรียนรู้นะครับนักเรียนสามารถบวก ทศนิยมที่กำหนดให้ได้นะครับแล้วก็นักเรียนสามารถลบ ทศนิยมที่กำหนดให้ได้ เรามาดูการบวกก่อนนะครับเขาบอกว่าการบวกทศนิยม ที่จำนวนเต็มบวก ด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับใช้วิธีการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกโดย การบวกกันปกตินะครับเรามาดูนะครับ เนี่ย 20.90 นะครับบวกกับ 11.05 เงื่อนไขที่ครูบอกก็คือ ทศนิยมให้มันตรงกันนะครับต่อมา เวลาบวกล่ะเราบวกยังไงเราก็บวกปกตินะครับก็เราเริ่มจากซ้าย ไป ขวาจากขวาไปซ้ายเหมือนเดิมนะครับก็บวกจากทศนิยมก่อนนะครับ0บวก5 0บวก5ได้เท่าไหร่ครับ0บวก5ได้ มีใครตอบได้บ้าง0บวก5ได้
ห้าครับ
ได้5นะครับต่อมา ก็ไปบวกตำแหน่งที่2 9บวก0ได้เท่าไหร่ครับ9บวก0ได้
เก้า เก้า
ได้9นะครับ จุดทศนิยม เอาลงมาเหมือนเดิมครับให้ตรงนะครับต่อมา1บวก0ได้
หนึ่ง
ได้1นะครับ2บวก1ได้
สามครับ
สาม
3คำตอบนะครับ ก็ตอบ เท่าไหร่
3.95
31.95นะครับ ง่ายไหมครับง่ายไหม ตัวอย่างที่หนึ่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดู กรณีที่2ครับ การบวกทศนิยมที่จำนวนเต็มลบ นะครับด้วยทศนิยมจำนวนเต็มลบ ให้นำค่าสมบูรณ์นะครับ มาบวกกันแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มลบพวกเราจำเรื่องค่าสมบูรณ์ได้เนาะค่าสมบูรณ์ถ้าค่าสมบูรณ์ของลบ2คำตอบของมันก็คือ2ใช่ไหม ค่าสมบูรณ์มันจะเป็นบวกเสมอเข้าใจไหมครับ ถ้าจำนวนเต็มลบล่ะ เช่น เนี่ยลบ 0.27 นะครับบวกกับลบ 0. ลบ 1.5 นะครับอันนี้จำนวนเต็มลบ กับจำนวนเต็มลบนะครับเวลาเอาเขาบอกว่าให้เอาค่าสมบูรณ์ของมัน มาบวกกันใช่ไหม แล้วก็ ตอบเป็นจำนวนเต็มลบ ให้เอาค่าสมบูรณ์ของมันมาบวกกันเราก็ถอดค่าสมบูรณ์ของมันมาก่อน อันนี้ลบ 0.27 ค่าสมบูรณ์ของมันก็คือ 0.27 ลบ 1.50 ค่าสมบูรณ์ของมันถอดออกมาก็จะได้ 1.50 แล้วเขาบอกว่าเอาค่าสมบูรณ์ของมันน่ะ สองตัวนั้น มาบวกกัน แต่เวลาตอบให้ตอบเป็นจำนวนเต็มลบ เข้าใจไหม เราเอามาบวกกันปกติครับทีนี้2 <coughs> 7บวก0นะครับ7บวก0ได้7 2บวก5ได้7ใส่ จุดทศนิยมเหมือนเดิม0บวก1ได้1นะครับ แต่ อันนี้เลยครับพวกเราต้องระวังดีๆนะครับบางคนรีบมากนะครับรีบมากเลยเวลาตอบ ไปตอบ 1.77 ถูกไหม ถ้าพวกเราตอบ 1.77 ถูกไหมครับ ถูกไหม ใครตอบว่าถูกบ้าง
ไม่ถูกครับ
ก้องเกียรติถูกไหมครับ ไม่ถูกเวลาตอบต้องตอบยังไงต้องตอบยังไงเวลาตอบ
มีลบข้างหน้าครับ
ต้องมีลบข้างหน้าเก่งมากครับวลินทร์ใช่ไหมตอบ
ครับ
โอเคครับเก่งมากก็คือเวลาตอบบางคนรีบมากเลยไปตอบ 1.77 แบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าให้เอาค่าสมบูรณ์ของมันมาบวกกัน และเวลาตอบให้ตอบเป็นจำนวนเต็มอะไร เต็มลบ เนี่ยครับ ดูนะเขาบอกว่าให้นำค่าสมบูรณ์ของมันมาบวกกันและเวลาตอบให้ตอบเป็นจำนวนเต็มลบดังนั้นเวลาเราตอบ 1.77 นี้ไม่ถูกเราต้องตอบลบ 1.77 ถึงจะถูกต้อง เข้าใจไหมครับ มาดูต่อครับ กรณีที่3ดูดีๆนะครับกรณีนี้อาจจะทำให้พวกเราสับสนนิดนึง นะครับกรณีที่3แต่พวกเราเคยเรียนเรื่องการบวกมาแล้ว ก็คล้ายๆกันกับเรื่องการบวกนั่นแหละครับ ในบทที่ผ่านมาเขาบอกว่าการบวกระหว่างทศนิยมนะครับที่เป็นจำนวนเต็มบวกกับ จำนวนเต็มลบ ให้นำค่าสมบูรณ์ นะครับ ค่าสมบูรณ์ที่มากกว่า ลบด้วย ค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่า จำดีๆนะค่าสมบูรณ์ที่มาก ลบกับค่าสมบูรณ์ที่น้อย แล้วตอบเป็น จำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบตามจำนวนที่ค่าสมบูรณ์ มากกว่า งงไหม ตอบเต็มบวกก็ได้หรือเต็มลบก็ได้ตามที่จำนวนค่าสมบูรณ์ที่มากกว่า นะครับ เรามาดูนะ อันนี้ มันมีสองอันนะ ข้างหน้าคือจำนวนเต็มบวกข้างหลังคือจำนวนเต็มลบ เวลาเราถอดค่าสมบูรณ์ออกมาอันนี้ 2.7 เราก็ถอดออกมาได้ 2.7 นะ อันนี้ ลบ 0.625 เราก็ถอดออกมา ได้ 0.625 อันไหนมันมากกว่าระหว่างข้างบนกับข้างล่าง
ข้างบนครับ
ข้างบนมันมากกว่าข้างบนเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบครับ
เต็มบวก
เต็มบวกเวลาเราตอบออกมาต้องตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบข้อนี้
เต็ม
เต็มอะไร
เต็มบวกครับ
เขาบอกว่าให้ตอบถูกต้องครับเขาบอกว่าให้ตอบตามจำนวนค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าใช่ไหม ใช่ไหมครับเวลาเราตอบอันนี้ค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าก็คือเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมก็คือ 2.7 นี้เวลาเราตอบเราก็ตอบเป็น
ครับ ครับ
บวก
บวก
แต่อีกข้อ มาดูอีกข้อนะถ้า ข้อที่หนึ่ง ถ้าอีกข้อนะครับ 2.53 นะครับ บวกกับ ลบ 5.67 ดูนะครับ อันนี้เราก็มาแยกเขาบอกว่า ให้ดูที่ค่าสมบูรณ์นะเราก็ถอดออกมาอันนี้ได้ 2.53 อันนี้ถอดออกมาได้ 5.67 ใช่ไหมเวลาเราเขียน เขาบอกว่าให้เขียนค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าก่อนเนาะอันนี้เรา 5.67 มันเยอะกว่า 5.67 แล้วก็ลบด้วย
2 3 5 53
2.53 เวลาตอบข้อนี้ เวลาตอบ เป็นบวกหรือเป็นลบ
เป็นลบเพราะจำนวน 5.67 มากกว่า
ถูกต้องครับเพราะว่า 5.67 เนี่ย 5.67 ตัวนี้น่ะมันเป็นจำนวนเต็มลบ นะครับเพราะว่า 5.67 นี้มันมากกว่าเนี่ยครับเวลาค่าสมบูรณ์ที่มันถอดออกมาน่ะมันมากกว่า
กว่า
ดังนั้นค่าที่มันมากกว่าน่ะมันเป็นจำนวนเต็มลบ เวลาถอดออกมาแล้ว เราก็ตอบเป็นจำนวนที่มันติดลบ
ลบ
ดูนะครับเดี๋ยวครูจะ แสดงวิธีหาให้ดูนะ อันนี้ อันแรกก่อนเรามาหาอันนี้อันแรกก่อนนะครับ5 0 ลบ 5 0 ลบออก 5ลบได้ไหม ลบได้ไหมครับ0ลบออก 5ลบได้ไหม
ไม่ได้
ลบไม่ได้ต้องไปยืม0ตรงนี้ก็ไม่มีก็ จาก7เหลือ6 0อันนี้ยืมมาเป็น10ใช่ไหม0ตัวข้างหลังยืมไปก็จะเหลือ9ตัวนี้จะเป็น
เหลือ 9 อันนี้เหลือ
10โอเคครับ
ลบกัน
10ลบเหลือ
เหลือ
5
5
9ลบ2เหลือ
6 เอ้ย 7 7
6หรือเหลือ 7
7ครับ
เหลือ7 นะครับต่อมา6ลบ6เหลือ
0
0ใส่จุดเหมือนเดิม2ลบ0เหลือ
2
เหลือ2ตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบครับ
เต็มบวก
ข้อนี้เต็มบวกเพราะว่าเรามีเหตุผลเพราะว่าค่าสมบูรณ์
2.7มากกว่า
ค่าสมบูรณ์ของ 2.7 ก็คือมันมากกว่า 2.7 มันเป็นจำนวนบวกเวลาเราตอบเราก็ตอบเป็นจำนวนบวกก็คือ
7 5
2.075 ต่อมา อันนี้ครับเรามาหาอันนี้ดูเรามาหาอันนี้นะครับ
ครับ
เอาไปลบกัน7ลบ3เหลือ7ลบ3เหลือเท่าไหร่ครับ7ลบ 3เหลือ
4
โอเคเหลือ4 6ลบ5เหลือ
1
เหลือ1 5ใส่จุด5ลบ2เหลือ
3
เหลือ3ครับ ต่อมาเวลาเราตอบ 3.14 ไหมตอบ 3.14 ไหมครับไม่เพราะว่าเรามีเหตุผลนะครับเพราะว่าค่าสมบูรณ์ของตัวที่มากกว่าน่ะ
ไม่ ไม่ ลบ
ก็คือตัวที่มากกว่ามันเป็น
4
5.67 ใช่ไหมค่าสมบูรณ์ของมันก็คือก่อนถอดออกมามันลบเวลาเราตอบก็ต้องใส่ลบครับลบ
ลบ 3 10
3.14 ง่ายไหมครับง่ายไหม เนี่ยเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับเราดูดีๆนะครับข้อควรระวังนะครับก็คือพวกเราต้องระวังดีๆว่าไปดู
ง่าย
โจทย์ก่อนว่า เวลาเราถอดค่าสมบูรณ์ออกมา อันไหนมันมากกว่าอันไหนมันน้อยกว่า นะครับแล้วก็เวลาเราตอบเราจะรู้ได้เลยว่าเราจะตอบเป็นเต็ม บวกหรือเต็มลบข้อควรระวังนะครับของ อันที่3นี้ พวกเราต้องระวังมากที่สุดเลยส่วนอันที่กรณีที่2กับกรณีที่1อ่ะไม่ยากครับก็คือขอแค่ตั้งจุดให้ตรงกันจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกก็ตั้งให้ตรงกันก็บวกปกติ ส่วนจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบก็แค่เอามาบวกกันแล้วก็ตอบลบ แต่จำนวนเต็ม บวกกับจำนวนเต็มลบเนี่ยข้อควรระวังเลยก็คือให้ดูค่าสมบูรณ์นะครับให้ดูค่าสมบูรณ์ของ ตัวที่มากกว่าดีๆนะครับโอเคครับวันนี้ มีใครสงสัยอะไรไหมครับ มีไหมเอ่ย
ไม่ครับ
เอาไม่มีนะครับแสดงว่าเข้าใจเป็นอย่างดีใช่ไหมวันนี้
ไม่ครับ ครับ
เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับ
วิชาต่อไป เรียนวิชา อะไรครับ จำได้ไหม เรียนวิชาอะไรเอ่ย คาบสองเรียนกับครูปูหรือเปล่าภาษาไทย ใช่ไหม เรียนภาษาไทยนะครับกับคุณครูปูเดี๋ยวครูขอเช็คชื่อก่อนนะครับ เพื่อ ให้พวกเราว่า อยู่ไหมโอเควันนี้ป้องเกียรติอยู่นะครับ
โทรเชียร์
ดารินอยู่นะครับ
ครับ
อยู่ค่ะ
โอเคป้องเกียรติปิดไมค์ด้วยนะครับ ชัยวัฒน์อยู่นะ ชัยวัฒน์อยู่ไหมครับ
อยู่ครับ อยู่ครับ